One, two, three, come on!
Come on, come on.
แถวหลังบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้ลงมายืนอยู่ด้านล่างนะคะ จะพาไปชมหิมะแรกของปีค่ะ ว่าเป็นยังไงจะสวยงามไหม ตามไปชมด้วยกันเลยนะจ้า นี่คือลานจอดรถของที่บ้านนะคะ ลานจอดรถก็กลายเป็นสีขาวโพลนไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ชมไปด้วยกันยาวๆเลยนะคะ หิมะแรกของฮอลแลนด์ค่ะ ฝั่งทางภาคตะวันออกฝั่งทางเมืองโตโต้ตกนะคะ ทางตอนเหนือหรือว่าทางหลากหลายด้านของฮอลแลนด์ไม่มีหิมะนะคะ นี่แหละค่ะ ลานจอดรถก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แถวหลังบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ตามชมไปด้วยกันเลยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นตลอดค่ะ เวลาเจอหิมะนะคะ หิมะแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ถนนหนทางสีขาวโพลนไปเลยจ้า ชมไปด้วยกันยาวๆเลยเด้อจ้า พาชมความขาวความสวยของหิมะนะคะ หนาวก็อดทนนะคะ เราต้องสวยอย่างอดทนค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ทุกคนค่ะ ต้นเกาลัดป่าเกาลัดก็จะประมาณนี้นะคะ ตามโตโต้ไปเรื่อยๆนะคะ จะพาไปดูตรง สวนสาธารณะทางนู้นว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีเมื่อวานกับวันก่อนละค่ะอากาศหนาวสุดๆเลยก่อนหิมะจะมานะคะ เพราะว่าความดันในอากาศแล้วก็ลมมันจะเย็นมากเหมือนเราอยู่ในช่องฟรีซตู้เย็นเลยค่ะ แต่วันนี้ถ้าหิมะลงแล้ว อากาศคงที่ก็ หนาวอยู่ค่ะแต่ก็ถือว่าไม่ได้หนาวมากเหมือนเมื่อวานกับวันก่อนนะคะ ตายแล้วบ้านเรือนผู้คนทางนี้ค่ะ ถ้าหิมะลงขนาดนี้ก็คงจะขาวอยู่ 3-4 วันนะคะ ถ้าอากาศขึ้นสูงกว่านี้ก็อาจจะละลายไปค่ะ นี่นะคะ แถวลานจอดรถผู้คนก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูรถแต่ละคันสิคะทุกคนค่ะ ขอเชิญขึ้นตู้เย็นไปทำงานได้เลยนะคะ เข้าไปในช่องฟรีซตู้เย็นไปทำงานได้เลยค่ะ แต่ละคนก็ต้องมาขูดหิมะออกนะคะ ถ้าจะขับออกไปละค่ะ โตโต้เองก็จะพาชมสักระยะหนึ่งนะคะ แถวแถวหลังบ้านนี้แหละค่ะ อากาศใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ ก็ยังมืดสลัวอยู่ค่ะ เหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าหนาวมา คิดถึงทะเลแสงแดดบ้านเราเมืองไทยเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ส่งแดดมาให้โตโต้หน่อยเด้อค่ะ อีสานบ้านเราก็กำลังหนาวแล้วนะฮะ ด้านหน้านู้นก็คือบ้านคนแก่นะคะ ศูนย์ดูแลคนแก่ ทางเข้าก็ นี่แหละค่ะ แต่ชีวิตคนก็ต้องดำเนินต่อไปคนก็ไปหาทำงานทำการกันนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ก็ถือว่าหิมะไม่หนามากนะคะ แต่ก็จะพาชมไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะพาวนเข้าไปทางเมืองดูซิว่าทางโบสถ์อะไรยังไงนะคะ แต่ถนนหนทางเขาก็จะเอารถใหญ่ๆมาหว่าน เกลือนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางคืนกลางดึกแล้วค่ะ เพราะว่าหิมะโดนเกลือมันก็จะละลายแล้วก็จะมีรถเกตรถเกียร์มาเกตออกไปจากทางรถยนต์และทางรถจักรยานนะคะ ถนนสายต้นไม้หลังบ้านที่โตโต้เดินประจำค่ะทุกคนค่ะ ถนนสายต้นไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้ ถนนเส้นนี้ฤดูไหนก็สวยนะคะ วิเทียงมากค่ะ
No stranger,
เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะวิวทิวทัศน์สวยๆหิมะงามๆนะคะ หิมะแรกผสมผสานกับต้นไม้นะคะ สวยงามเชียวค่ะชมเพลินๆไปด้วยกันนะคะ หนาวแต่ก็ต้องอดทนนะคะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนเห็นความสวยงามของหิมะแรกค่ะ
keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I
ทางเข้าเมืองนะคะมาจากประเทศเยอรมนีนะคะ ถนนสายต้นไม้จะฤดูไหนก็สวยงามค่ะ
There's no air left to breathe. Vultures are circling me. I need to find,
ผู้คนเขาก็ไปทำงานกันหมดแล้วค่ะ เขาคงคิดว่าอีนี่มาเดินทำอะไรที่นี่อยู่หรอก นะคะส่วนมากถ้าคนแก่ก็อยู่บ้านกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเที่ยงเข้ามาแล้วค่ะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this
เดี๋ยวโตโต้จะพาเดินไปเข้าเมืองดูสิคะ ว่าแถวกลางเมืองจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อีกหน่อยถ้าวันสองวันถ้าหิมะไม่มาอีก ก็จะเริ่มละลายนะคะก็จะเดินยากทีนี้ก็จะเป็นปื้นน้ำแข็งตามถนนหนทางต้องเดิน หยุมตีนไว้เลยก็ว่าได้นะคะขยุ่มเท้าไว้เลยนะคะกลัว ขาชี้ฟ้านะคะทุกคนค่ะแต่วันนี้มันเพิ่งตกลงมา มันก็เดินง่ายอยู่เพราะมันนุ่มอยู่ค่ะ วันสองวันถ้ามันแข็งขึ้นมามันนูนขึ้นมาเป็นปื้นน้ำแข็งละเอ๋ย คนแก่ไม่กล้าออกบ้านเลยอย่างเราก็ เดินดีๆเอานะคะ ส่วนทางนี้ก็มาถึงหน้าร้านพิซซ่าค่ะ หิมะก็ท่วมรถไปเลยนะคะทางนี้ค่ะ ตามถนนหนทางหน้าบ้านโตโต้เองนะคะนู่นละบ้านโตโต้นะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะแถวถนนเขาก็ รถเกตรถเกลี่ยหิมะออกนะคะโอ้ยควันขโมงโขงเหง ควันความเย็นนะคะ นี่แหละค่ะ ที่จอดจักรยานก็จะประมาณนี้นะคะลานจอดจักรยานนะคะ แช่ตู้เย็นไปเลยสำหรับจักรยานช่วงนี้นะฮะ ข้ามมาฝั่งเมืองแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมแถวลานกลางเมืองสิ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะร้านขายปลาก็เปิดอยู่ค่ะ แต่ชีวิตก็ดำเนินต่อไปนะคะจะหิมะตกหรือไม่ตก ผู้คนก็ใช้ชีวิตกันไปทำมาหากินกันไปนะคะแต่ก็จะเดินระวังกันหน่อยหนึ่งค่ะ ส่วนแถวลานกลางเมืองตรงนี้หิมะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาเกลี่ยออกแล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มีตลาดนัดใหญ่ ลานนี้เลยค่ะ ก็จะเหลือหิมะประปรายหน่อยเดียวเองนะคะทุกคนค่ะเหลือแต่ความเย็นกับ การเดินระวังน้ำแข็งเท่านั้นเองค่ะ นู่นนกพิราบนะคะ นกพิราบหากินอะไรกับหิมะอยู่นู่นค่ะ สงสัยคนให้อาหารแล้วมั้งฮะ นี่แหละค่ะ เละตุ้มเป๊ะแบบนี้แหละค่ะแต่ถ้าหิมะสูงถึงเข่าก็ จะเดินง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาลดเกรดออกแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีตลาดนัดใหญ่นะคะ นู่นนกพิราบก็หากินอะไรกับน้ำแข็งนะคะ ถือว่าหิมะด้านในเมืองไม่สวยงามเท่าด้านข้างนอกนะคะ เพราะว่าเขาลดเกรดลดเกียร์มันออกไปเยอะแล้วค่ะจะเหลือหน่อยเดียวแถวหน้าร้านแถวนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้สิ จะพาไปดูแถวโบสถ์สิว่าเป็นจะใดนะคะทุกคนค่ะตามโตโต้ไปเลยค่ะ เดินช้าๆเอานะคะกลัวขาชี้ฟ้าเกเรค่ะ ร้านอาหารคาเฟ่ก็เปิด ค่ะ สลัวสเลนะคะด้านหน้าก็คือโบสถ์ใหญ่ประจำเมืองค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ นี่แหละค่ะหน้าโบสถ์ใหญ่กลางเมืองก็จะประมาณนี้นะคะ หิมะ เดี๋ยวจบจากตรงนี้โตโต้จะพาทุกคนเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ด้านในเมืองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงสวนด้านหลังโบสถ์ดูสิว่าสวยหรือเปล่าคะ ส่วนด้านหลังโบสถ์ก็งามอยู่ค่ะ หิมะยังหนาอยู่เขายังไม่ได้เกลี่ยออกนะคะ ด้านหลังค่ะ ร้านอาหารคาเฟ่ค่ะ เก้าอี้ก็ขาวโพลนไปหมดนะคะ ส่วนม้านั่งกลางเมืองค่ะ ตอนนี้ก็ออกมารอบนอกเมืองแล้วนะคะ จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะ นู่นค่ะบ้านนะสลัวเสลียอยู่นู่นค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ ทุกคนค่ะ นอกบ้านบ้างในบ้านบ้าง นู่นนี่นั่นนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หนาวก็ทนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ หนาวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ